สินค้าหลุดจำนำก็มีมาให้ชมทุกวันนะครับผมมีสินค้าที่หลากหลายนะฮะซึ่งใน อี พี วันนี้เป็นงานพลอยนะครับผมเป็นงานพลอยประดับเพชรมีแหวนแล้วก็มีกำไลงาน rare item มาด้วยหนึ่งรายการนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบงานแบบไหน สามารถดูรายละเอียดบนหน้าจอนี้กับโปรโมชั่นที่ผมจะมาจัดใน อี พี นี้เลยนะครับพร้อมกันแล้วเราไปชมรายละเอียดแต่ละชิ้นกันเลยครับ เรามาเริ่มรายการแรกกันที่ต่างหูทับทิมคู่นี้กันก่อนนะครับผม setting เขาเป็นทรงดอกไม้สวยงามนะฮะเม็ดทับทิมจะเป็นทรงหยดน้ำเจียระไนนะฮะจะมีข้างละห้าเม็ดนะฮะสวยงามนะครับผมดีไซน์เขาก็จะประดับด้วยเพชรนะครับนะดูดีไซน์โดยรวมก็เป็นทรงดอกไม้สวยงามนะฮะสีทับทิมก็เป็นสี character ของทับทิมสยามเลยนะครับผมจะเป็นสีแดงอมม่วงนะฮะน้ำหนักพลอยทั้งหมดห้ากะรัตห้าสิบตังค์นะครับผมประดับด้วยเพชรสามสิบเก้าตังค์นะฮะจะมีเป็นเพชรเม็ดยอดแล้วก็เพชรคั่นระหว่างพลอยทุกเม็ดเลยนะฮะนะเวลาเรามาด้านข้างต่างหูเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแป้นเสียบด้านหลังเป็นแป้นเสียบดอกไม้นะครับเป็นต่างหูที่ใส่สวยใส่เด่นได้นะครับผมคู่นี้น้ำหนัก หกจุดสี่ กรัมนะครับผมเปอร์เซ็นต์ทองตามใบที่แนบไว้บนหน้าจอนี้เลยนะฮะขนาดต่างหูผมจะเทียบกับเหรียญบาทก่อนนะครับก็จะเล็กกว่าเหรียญบาทอยู่เล็กน้อยนะฮะถ้าเทียบกับไม้บรรทัดในส่วนของความกว้างก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมถือว่าเป็นต่างหูที่ใส่สวยงามใส่ติดตัวหรือใส่ออกงานได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบงานพลอยทับทิมสยามซึ่งเป็นพลอยที่เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมลองพิจารณาชิ้นงานกันได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้มาจัดโปรโมชั่นส่งต่อพิเศษเลยนะครับผมในราคาเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาคุ้มๆเฉพาะใน อี พี นี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับผมมาเป็นแหวนหยกนะฮะหยกนี้ถือว่าเป็นเครื่องประดับที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะฮะวงนี้จะเป็นหยกเม็ดโตๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีเขียวมิ้นท์เขียวอ่อนสวยงามเลยนะฮะงานดีไซน์ setting เขาจะล้อมรอบด้วยเพชรหนึ่งชั้นนะครับผมวงนี้แค่หน้าแหวนเขาก็โดดเด่นด้วยหยกเลยนะฮะ setting แหวนโดยรวมถือว่าสวยงามเลยนะครับผมใต้ท้องแหวนก็เป็นงานแกะลวดลายปราณีตแบบนี้เลยนะครับผมจะแกะตรงก้านแหวนด้วยนะฮะส่วนก้านด้านล่างเขาจะเป็นก้านที่เรียวลงอยู่เล็กน้อยเกือบจะเสมอกันเลยนะครับเนี่ยวงนี้จะโดดเด่นด้วยหยกนะฮะล้อมด้วยเพชรทั้งหมดเก้าสิบตังค์นะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำประมาณเก้าสิบห้านะฮะน้ำหนักสิบกรัมกว่าๆนะครับเป็นแหวนที่ setting ออกมาได้สวยหรูเลยนะครับผมเปอร์เซ็นต์ทองก็ตามที่แนบไฟล์ไว้บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบห้านะครับจึงชอบชิ้นงานสวมใส่เบอร์อื่นสามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยครับ Setting แหวนแบบนี้ชายใส่ได้หญิงก็ใส่สวยนะฮะขนาดความกว้างหน้าแหวนก็ประมาณสองเซนครึ่งเลยนะครับถือว่าเป็นแหวนทรงหน้ากว้างที่ใส่สวยงามแล้วก็โดดเด่นด้วยหยกนะครับผมใครที่สนใจนะฮะรับไปเลยในราคาส่งต่อ อี พี วันนี้เหลือเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นหยกแท้แล้วก็เพชรแท้ตัวเรือนทองแท้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาเป็นแหวนพลอยบุษราคำมาพร้อมใบ cer นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใบ cer พลอยกันก่อนนะฮะใครที่ชื่นชอบงานพลอยบุษราคำนะครับผมก็ถือว่าเป็นพลอย sapphire เช่นเดียวกันนะฮะวงนี้ถูก cer ด้วยสถาบัน บี เอ็น ที นะฮะด้านหน้าของใบ cer เขาได้ระบุรูปภาพของแหวนวงนี้ทั้งวงเลยนะครับผมแล้วก็ระบุเป็น Natural Sapphire Thailand นะครับผมเป็นบุษราคำไทยนี่เองนะฮะด้านหลังของใบ cer ก็มีทั้งน้ำหนักการ cutting shape color นะครับผมคอมเมนต์ก็ indication of heat นะครับผมก็ปกติของพลอยบุษราคำเลยนะครับผมนี่ฮะสีดีสีสวยด้วยนะครับผมเป็นเหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะฮะเป็นพลอยทรงรีเจรไนนะครับผมงานดีไซน์เขาก็จะล้อมรอบด้วยเพชรรอบด้านในหนึ่งชั้นแล้วก็ด้านนอกอีกเต็มหน้าแหวนเลยนะครับจะประดับเพชรลงมาครึ่งวงของวงแหวนเลยนะฮะวงนี้ก็เหมาะกับคุณผู้ชายเลยนะครับผมผู้หญิงก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับล้อมด้วยเพชรทั้งหมดสามกะรัตสิบตังค์นะครับผมน้ำหนักรวม สิบสี่ กรัมกว่าๆนะฮะเปอร์เซ็นต์ทองก็ตามที่แนบบนหน้าจอนี้นะฮะขนาดแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบสามนะครับผมก้านแหวนก็ถือว่าเป็นก้านกว้างแบบนี้เลยนะครับ เวลาสวมใส่ก็เต็มหน้านิ้วเช่นเดียวกันนะครับใครที่ชื่นชอบงานพลอยบุษราคำนะฮะก็ลองพิจารณาวงนี้กันได้นะครับขนาดความกว้างของหน้าแหวนก็ประมาณสองเซนติเมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยงามใส่โดดเด่นใส่ออกงานหรือใส่ติดตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเวลาเราใช้ในชีวิตประจำวันก็ไม่สะดุดกับหน้าแหวนแต่อย่างใดนะครับผมพลอยเขาจะเป็นการฝังหุ้มนะฮะแล้วก็เพชรด้านในก็เป็นการฝังหุ้มเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเพชรด้านข้างนี้จะฝังจิกนะครับผมดังนั้นเวลาลูบสัมผัสก็ไม่สะดุดเลยนะครับสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นส่งต่อพิเศษนะครับผมเหลือเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นราคาที่มาจัดโปรโมชั่นนะครับผมใครที่ชอบงานพลอยบุษราคำไทยนะครับผมวงนี้มาพร้อมใบ cer ด้วยก็ลองพิจารณากันได้นะครับต่อไปนะครับผมเป็นงานพร้อมใบ cer อีกวงหนึ่งนะครับผมวงนี้ถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยพลอยโดดเด่นด้วยหน้าแหวนนะฮะเป็นใบ cer ของสถาบัน อาร์ จี ที นะครับใบ cer นี้ได้ระบุรูปภาพแล้วก็เขาจะมีลูกศรชี้หมายเลขหนึ่งเป็นทับทิมนะฮะแล้วก็หมายเลขสองเป็นหยกนะครับผมเขาจะระบุรายละเอียดตรงนี้นะครับผมก็หยกนี้เป็นหยก Type A ด้วยนะฮะสวยงามเลยนะครับผมเป็น setting ที่สวยเด่นด้วยดีไซน์แล้วก็สวยเด่นด้วยพลอยนะครับผมเนี่ยเป็นพลอยทับทิมแล้วก็หยกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไพลินนะครับผมนี่สวยงามเลยนะครับผมเป็น setting ที่ สวยเด่นด้วยดีไซน์เลยนะครับผมก้านแหวนเขาเป็นก้านฉลุนะฮะแล้วก็ก้านด้านล่างถือว่าเป็นก้านที่เสมอกันนะครับใต้ท้องแหวนก็เป็นทรงแบบนี้นะฮะใครที่ชอบงานแหวนไซส์ใหญ่ๆไซส์เด่นๆนะครับผมก็ลองพิจารณากันได้นะครับวงนี้น้ำหนักรวม แปดจุดแปด กรัมนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะฮะ มาด้วยไซส์ ห้าสิบห้า นะครับผมชื่นชอบชิ้นงานสามารถปรับไซส์กันได้เช่นเดียวกันนะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าเต็มหน้านิ้วเลยนะครับ เป็นชิ้นงานที่โดดเด่นด้วยพลอยนะครับผมความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณสองเซนครึ่งนะครับผมใครที่ชอบงานใส่เด่นๆแหวนโตๆแบบนี้นะครับผมก็ลองพิจารณากันได้สำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นส่งต่อพิเศษนะครับผม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าก็ลองพิจารณาชิ้นงานกันได้นะครับผมแคปรูปทักไลน์ร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันเลยครับ ต่อไปนะครับผมเรามาดูงาน rare item หนึ่งรายการนะฮะ อี พี นี้ก็มีแค่หนึ่งรายการนี้เท่านั้นนะครับผมชิ้นงานที่ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมก็จะเหมาะสำหรับใครที่เป็นนักเก็บสะสมหรือชอบงาน rare item งานหายากนะฮะชิ้นนี้จะเป็นงาแท้นะครับแล้วก็จับด้วยทองนะครับผมเนี่ยทองเขาจะเป็นทองที่แกะลายสวยงามเลยนะครับสองด้านแบบนี้นะฮะเป็นกำไลทรงรีนะครับผมแล้วก็สามารถปลดออกได้นะครับนี่เขาจะมีหนวดกุ้งล็อกหนึ่งชั้นนี่นะครับผมแล้วก็เป็นลิ้นสไลด์แบบนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นลิ้นล็อกแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นกำไลที่สวมใส่ง่ายๆเลยนะครับผมทรงกำไลก็จะสอดรับกับข้อแขนของเราเลยนะฮะน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะครับสามสิบกรัมกว่าๆนะครับผมขนาดกึ่งกลางนะครับผมห้าเซนครึ่งถ้าเทียบสร้อยข้อมือก็โดยประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ก็ใส่กำไลวงนี้ได้นะฮะตัวเรือนทองที่แกะลวดลายตรงนี้เช็คเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับผมเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ทองสูงเลยนะฮะก็ตามที่ใบยินเปอร์เซ็นต์ที่แนบไว้บนหน้าจอนี้เลยนะครับใครที่ชอบงาน rare item ที่มีที่มีทองจับอยู่ด้วยนะครับผมก็ลองพิจารณากันได้นะฮะสำหรับวงนี้มาส่งต่อในราคาพิเศษเหลือเพียง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นราคานี้นะครับผมเป็นราคาที่มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน อี พี วันนี้เลยนะครับผมวัดขนาดหน้ากำไลก่อนนะครับขนาดความกว้างหน้ากำไลเขานะครับผมก็ประมาณครึ่งเซนกว่าๆนะครับผมจัดว่าเป็นกำไลที่ใส่สวยงามนะครับผมใครที่เป็นนักเก็บสะสมชอบงานเก่างานโบราณงาน rare item แบบนี้ก็สามารถจัดกันใน อี พี นี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมมาเป็นแหวนการต่อนะครับผมคู่นี้มาถามหาเนื้อคู่นะฮะเพราะว่าเป็นดีไซน์งานพิรอดรอบวงนะครับผมนี่ฮะเป็น setting ที่มีความสวยคลาสสิกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละวงนะครับผมให้ดูวงที่ตัดขอบทองวงนี้ก่อนนะครับดีไซน์เขาก็สวยงามเลยนะครับผมเป็นดีไซน์ที่ล้อมพลอยรอบวงนะฮะแล้วก็ระหว่างพลอยก็จะมีเพชรคั่นอยู่ด้วยนะฮะวงนี้เป็นพลอยทับทิมสยามนะครับผมน้ำหนักพลอยรวมสามกะรัตกับห้าตังค์นะฮะประดับคั่นด้วยเพชรลูกโลกนะครับผมทั้งหมดยี่สิบสองตังค์ด้วยกันนะครับสวยงามเลยนะครับผมวงนี้เป็นตัวเรือนปาหะนะครับผมนั่นก็คือ ตัวเรือนเงินผสมทองนะครับผมก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทองขาวโบราณก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะวงนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับผมน้ำหนักวงนี้ สองจุดหก กรัมนะฮะขนาดแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบสองนะครับที่นิ้ว ห้าสิบสอง นะครับผมก็สามารถใส่แหวนวงนี้ได้นะฮะแต่สำหรับท่านใดที่สวมใส่เบอร์อื่นวงนี้จะไม่สามารถปรับไซส์ได้นะครับสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นส่งต่อพิเศษเหลือเพียง เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสวยงามนะครับผมเป็นพลอยทับทิมสยามทุกเม็ดทรงรีเจรไนนะครับผมแล้วก็พลอยเขาเป็นเนื้อแก้วด้วยนะครับแล้วก็ดูอีกวงหนึ่งนะครับผม setting เดียวกันนะฮะอาจจะต่างกันที่ดีไซน์หน้าแหวนเล็กน้อยนะครับผมวงนี้จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับนี่เป็นงานรอบวงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วนพลอยเป็นพลอยทับทิมสยามเช่นเดียวกันนะฮะน้ำหนักพลอยรวมทั้งหมดสองกะรัตเก้าสิบตังค์นะฮะประดับคันด้วยเพชรลูกโลกทั้งหมดยี่สิบสองตังค์นะฮะสวยงามนะครับผมเป็น setting แหวนที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับใส่นิ้วก้อยนิ้วนางก็ถือว่าสวยนะฮะหรือใครที่สามารถใส่นิ้วชี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะครับผมว่าจะสวมใส่นิ้วไหนนะฮะความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณครึ่งเซนนะครับสำหรับวงนี้มาด้วยขนาดไซส์ห้าสิบนะครับผมวงนี้ก็ไม่สามารถปรับไซส์ได้เช่นเดียวกันนะครับขอเนื้อคู่เบอร์ห้าสิบนะครับใครที่สนใจนะรับไปเลยในโปรโมชั่นส่งต่อวันนี้เหลือเพียง เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสวยงามนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสองวงนะครับผมก็จะต่างในรูปแบบอยู่เล็กน้อยนะครับผมเนี่ย setting เดียวกันเลยนะครับแล้วก็พลอยก็ถือว่าเป็นพลอยสีเดียวกันด้วยนะฮะเป็นพลอยทับทิมสยามทั้งคู่เลยนะครับต่อไปนะครับผมวงนี้ setting แหวนที่เน้นความโดดเด่นเลยนะครับผมเป็นดีไซน์แหวนที่เป็นทรงดอกไม้นะฮะสวยงามเลยนะครับผม setting สวยหรูเลยนะครับมองด้านข้างเขาจะเป็น step แบบนี้นะครับผมแล้วก็เวลามองตรงๆก็จะเห็นดีไซน์หน้าแหวนแบบโดดเด่นเลยนะฮะตรงกลางเป็นเพชรแล้วก็จะล้อมรอบด้วยพลอยทับทิมสยามสองชั้นนะครับผมแล้วก็ระหว่างกลางนี้ก็ยังมีเพชรคั่นอยู่ด้วยนะครับผมถึงตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น setting ที่เน้นความหรูหราเลยนะฮะวงนี้เป็นทับทิมสยามทรงรีเจรไนนะครับผมน้ำหนักพลอยรวมทั้งหมดเจ็ดกะรัตหกสิบตังค์นะฮะสีพลอยก็เป็นสีที่เสมอกันนะครับผมเป็นสีแดงอมม่วงก็เป็นสี character ของพลอยทับทิมสยามเราเลยนะฮะประดับด้วยเพชรลูกโลกทั้งหมดหนึ่งกะรัตสี่สิบสองตังค์นะฮะเดี๋ยวผมจะวัดขนาดของหน้าแหวนให้ชมก่อนนะครับด้วยความโดดเด่นด้วยดีไซน์นะฮะมาด้วยความกว้างสองเซนครึ่งเลยนะครับสวยงามนะครับผมนะในส่วนของก้านแหวนด้านล่างเป็นก้านที่เสมอกันนะฮะแล้วก็วงนี้ยังมีใต้ท้องอยู่ด้วยนะครับผมใครที่ชอบงานทรงนี้นะครับผมจัดว่าเป็นงานที่ใส่สวยใส่เด่นนะฮะน้ำหนักรวมสิบกรัมกว่าๆนะครับผมตัวเรือนเป็นปาหะเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นทองขาวโบราณนะฮะขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบสี่ นะครับผมใส่เบอร์อื่นก็สามารถปรับไซส์กันได้นะครับ เวลาปรับไซส์ที่ร้านจะเป็นการเติมเข้าไปนะครับผมดังนั้นก้านแหวนก็จะเป็นไซส์เท่าเดิมเลยนะครับ ใครที่ชอบงานใหญ่ๆใส่เด่นๆวงนี้นะครับผมก็รับไปเลยในโปรโมชั่นพิเศษวันนี้เหลือเพียง สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้ก็จะได้เฉพาะในคลิปเท่านั้นนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมสนใจชิ้นงานก็รีบแคปรูปไว้เลยครับ ต่อไปนะครับผมเป็นแหวนพลอยบุษราคัมนะครับผมบุษราคัมก็เป็นพลอยซัฟไฟร์เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นพลอยที่ได้รับความนิยมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมพวกนี้เป็น setting แหวนที่เหมาะใส่ติดนิ้วนะฮะโดยเขาจะเรียงพลอยสองแถวนะครับผมโดยมีพลอยทั้งหมดหกเม็ดนะฮะแล้วก็สีพลอยก็ถือว่าเป็นสีดีด้วยนะครับผมคั่นด้วยเพชรนะฮะน้ำหนักพลอยรวมหกเม็ดทั้งหมดหกกะรัตเจ็ดสิบสามตังค์นะครับผมประดับคั่นด้วยเพชรลูกโลกทั้งหมดสิบสองตังค์นะฮะก็จะมีเพชรลูกโลกคั่นระหว่างพลอยตรงกลางตรงนี้นะฮะสวยงามนะครับผมพลอยจะเป็นทรงรีเจรไนนะครับเวลากระทบแสงก็จะระยิบระยับประมาณนี้เลยนะครับส่วนก้านแหวนเขาจะเป็นก้านกว้างแบบนี้นะฮะวงนี้ก็สามารถใส่ติดนิ้วได้เลยนะครับผมตัวเรือนปาหะนะครับผมเป็นตัวเรือนเงินผสมทองหรือทองขาวโบราณที่เราเรียกกันบ่อยๆนะฮะน้ำหนัก หกจุดเจ็ด กรัมนะครับขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบห้านะครับใส่เบอร์อื่นแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับวงนี้เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามเลยนะครับ เป็นดีไซน์แหวนที่เหมาะใส่ติดตัวเลยนะครับใครที่ชื่นชอบงานพลอยบุษราคัมนะครับผมเนี่ยขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรพอดีเลยนะครับจัดว่าเป็นแหวนที่ setting ได้สวยงามใส่ติดตัวได้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาแหวนพลอยใส่ติดตัวอยู่นะครับผมวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะครับเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับพลอยทั้งหมดหกเม็ดน้ำหนักพลอยรวมหกกะรัตเจ็ดสิบสามตังค์นะครับผมประดับคั่นด้วยเพชรลูกโลกนะครับ ต่อไปนะครับผมมาส่งท้ายคลิปกันด้วยแหวนสวยแหวนโดดเด่นวงนี้นะครับผมเป็นแหวนทับทิมสยามเช่นเดียวกันนะฮะจัดว่าเป็นชิ้นงานที่โดดเด่นด้วยดีไซน์เลยนะครับผมจะมีความอ่อนช้อยนะฮะแล้วก็งานดีไซน์เขาจะออกเป็นทรงหน้ากว้างนะครับผมนี่ setting ดีเลยนะครับผมใครที่มีชุดไทยสามารถ matching กับแหวนวงนี้ได้เลยนะฮะสีพลอยก็จัดว่าเป็นสีที่เสมอกันทุกเม็ดเลยนะครับผมเป็นพลอยทับทิมสยามนะฮะน้ำหนักพลอยรวมทั้งหมดแปดกะรัตหกสิบแปดตังค์นะฮะประดับคั่นด้วยเพชรลูกโลกทั้งหมดแปดสิบสี่ตังค์นะฮะโดยจะมีเพชรตรงกลางแล้วก็จะเป็นเพชรแถวอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับผมตาม setting ของแหวนเลยนะฮะเป็น setting ที่สวยเด่นเลยนะครับผมสวยทั้งพลอยแล้วก็สวยทั้งดีไซน์แหวนเลยนะฮะก้านแหวนจะเป็นก้านแยกแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาบรรจบตรงนี้เพื่อที่จะเพิ่มไซส์หรือจะลดไซส์นะครับวงนี้น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเจ็ด กรัมนะครับผมตัวเรือนปาหะหรือตัวเรือนทองขาวโบราณเช่นเดียวกันนะฮะขนาดของแหวนเขามาด้วยไซส์ ห้าสิบสี่ นะครับผมใส่เบอร์อื่นตรงนี้ก็สามารถปรับไซส์ได้นะครับผมเราจะเป็นการเติมตรงนี้เข้าไปนะครับเวลาทำไซส์นะฮะ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าเต็มหน้านิ้วเลยนะครับ เป็นชิ้นงานที่ใส่สวยใส่เด่นได้เลยนะครับผมแล้วก็เวลาลูบสัมผัสหน้าแหวนก็ไม่สะดุดเลยนะครับผมดังนั้นใส่ออกงานได้ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณสามเซนติเมตรนะครับผมจัดว่าเป็นแหวนทรงหน้ากว้างเลยนะครับใครที่สนใจนะครับผมชอบแหวนทรงหน้ากว้างชอบดีไซน์งานแบบนี้หรือชอบแหวนที่เป็นพลอยทับทิมสยามนะครับผมวงนี้มาจัดโปรโมชั่นส่งต่อพิเศษเลยนะครับผมเหลือเพียง สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับงานดีไซน์สวยดีไซน์เด่นเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอส่งท้าย อี พี วันนี้ด้วยแหวนสวยวงนี้เลยนะครับ